สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำบ่วงดักหนูนะครับ นี่ครับ ขั้นแรกก็ม้วนก่อนครับ เอาลวดมาครับ ลวดเส้นเล็กนะครับ ม้วนละสิบบาทนะ ไปซื้อมาตามร้านทุกอย่างยี่สิบบาทครับ นี่ครับ ม้วนม้วนให้มันแน่นครับ มัดขึ้นมาจาก ปลายไม้ไผ่นะครับ ปลายไม้ไผ่นี้เราไปตัดมาจากตอไม้แถวบ้านนะครับ ประมาณสี่สิบเซนครับ อ่า มัดขึ้นมาจากปลายที่เรา จิ้มลงดินนะครับ ประมาณสามนิ้วนะครับ สามสี่นิ้วแล้วแต่ตามสะดวกครับ อ่า แล้วก็เหลาปลายให้มันแหลมครับ เหลาปลายให้มันแหลมเพราะว่าจะได้ แทงลงดินนะครับ แทงลงดินให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ทำเป็นบ่วงครับ เนี่ยหักขึ้นมาทำให้เป็นวงครึ่งวงกลมแล้วเราก็จะ ทำเหมือนให้มันบีบรัดได้นะครับ เวลาหมูหนูมันวิ่งผ่านมันจะ อ่า คล้องตัวหนูเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไปก็จะ วิ่งหนีนี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ครับทำเป็นบ่วงให้มันเคลื่อนไหวได้เนาะ